จากความใฝ่ฝันของน้องดวงใจ ศักดิ์ดีหิรัญกุล นักแสดงละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก เรื่องน้องแพรวกฐินสัมฤทธิ์สร้างแรงบันดาลใจ สานความฝันเล็กๆ สู่ภารกิจบุญอันยิ่งใหญ่ ด้วยการเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ในปีนี้ค่ะ
น้องดวงใจเห็นพี่แพรวนะคะ ได้เป็นประธานกฐินนะคะ น้องก็เลยน้องดวงใจก็เลยอยากเป็นบ้าง ทางที่เราไปหาวัดนี่วัดนี่อยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่มาก แล้วก็อยู่ในชนบทจริง ๆ เลยค่ะที่ถ้าบอกนะคะ แล้วก็ น้องดวงใจตั้งแต่หาวัดมานี่ก็ยากมากเลยค่ะ แล้วน้องดวงใจก็ไม่กลัวแล้วก็ไม่ท้อค่ะ
เมื่อน้องดวงใจได้ตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะต้องเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ให้สำเร็จ จึงลงพื้นที่บุกตะลุยหาบุญยสถานเพื่อทอดกฐิน จนได้วัดเขามะตูม อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งร้างกฐินมานานหลายปี ห่างไกลเมืองใหญ่ และยังขาดแคลนทุนทรัพย์ในการสร้างห้องน้ำอีกด้วยค่ะ
ที่เขามาตูมเนี่ยนะคะไม่มีกฐินมาได้สองสามปีแล้วค่ะ
รู้สึกดีใจมากแล้วก็ไม่เคยเห็นเด็ก เป็นเป็นเจ้าภาพ
ตาอาจารย์ก็อึ้งไปนิดนึงครับว่าเอ๊ะแล้วเด็กๆจะเป็นได้หรือนะครับนะด้วยด้วยว่าเด็กๆนั้นไม่เคยมีบทบาทในเรื่องของการทอดกฐินทอดผ้าป่าพอว่าเด็กมีโอกาสได้เป็นประธานกฐินพระอาจารย์ก็ตอบว่าอย่างนั้น จะทำยังไงนะครับจะให้ทำยังไงจะมีการยังไงบ้าง นะครับเราก็เลยบอกว่าไม่ต้องครับเดี๋ยวผมขอปรึกษาทางทีมงานของละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกนะครับนะฮะว่าเราจะมีวิธีการทำยังไง
ก็คือมีความรู้สึกว่าลูกจะทำได้เหรอแม่จะทำได้เหรอคือกองกฐินที่เคยได้ยินเขาพูดมาเราเป็นผู้ใหญ่มาตั้งหลายปีแล้ว ใช้เงินสูง
ที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ หรือว่าท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับจะเดินเข้ามาก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ
น้อยตัวเล็กๆครับอายุสิบเอ็ดปีได้เป็นเจ้าภาพกฐินแล้ว เห็นไหมครับอ้าวอนุโมทนากับน้องดวงใจ นาได้เป็นเจ้าภาพในการร่วมอนุโมทนา
ค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่วัดเขามะตูมนะคะอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่สี่ที่น้องดวงใจได้มาอยู่ที่วัดนี้แล้วแล้วก็พรุ่งนี้เป็น เป็นวันที่เราต้องเป็นประธานกฐินแล้วแล้วก็วันนี้เพื่อนๆก็มาอยู่ทำความสะอาดที่วัดนะคะเพื่อนๆในหมู่บ้านก็นิสัยดีกันมากเลยใช่ไหมน้องเน
ใช่ครับ
ค่ะ
แม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการเตรียมงาน แต่ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านในชุมชนเขามะตูม ทำให้สิ่งที่คิดว่ายาก กลับง่ายขึ้น สร้างความประทับใจให้ทุกคนที่มาร่วมสมโภชองค์กฐินค่ะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย ขบวนอัญเชิญผ้ากฐิน ตั้งแถวอย่างเป็นระเบียบ แม้จะเป็นระยะทางที่ยาวไกลกว่า หนึ่งกิโลเมตร และแดดจะร้อน แต่ผู้ร่วมงานต่างปลื้มปิติในบุญใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
ชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสังครานงามกว่าดวงดาว
เอสาหัง ภันเต สุจิระปะรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ
อิมังมะยังภันเต อิมังมะยังภันเต สะปะริวารัง กฐินะจีวระทุสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมกับของบริวารนี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับผ้ากฐิน พร้อมกับของบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส
ดีใจนะเห็นเห็นเด็กรุ่นรุ่นหลังเนี่ย ก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งของความสำเร็จ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคืออาศัยความร่วมมือของ พี่น้องประชาชนญาติโยม ก็ให้ความรัก ความศรัทธา ก็ถือว่าแกทำได้ดีที่สุดแล้ว ก็ ต้องขอกราบ นมัสการพระเดชพระคุณท่านพ่อธรรมชโย ที่ให้โอกาสกับเด็ก ทั่วโลกทั่วประเทศ ได้มีโอกาส ทำในสิ่งที่ดีๆทำในสิ่งที่งาม
วันนี้ผมดีใจมากครับที่ได้มาร่วมในงานกฐินของน้องดวงใจนะครับที่วัดเขามะตูมแห่งนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เห็นเด็กๆเล็กๆเนี่ยมาร่วมร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมกันเยอะมากเลยนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าศาสนาของเราก็คงเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับนะฮะขอบคุณมากครับ
วันนี้รู้สึกดีใจแทนน้องแล้วก็ดีใจแทนเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็ดีใจแทนทุกๆคนที่เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับน้องดวงใจและครอบครัวแล้วก็อนุโมทนาบุญสำหรับ ท่านที่กำลังชมรายการอยู่ในขณะนี้ด้วยครับ
นอกจากน้องจะมีจิตศรัทธาเป็นประธานแล้วเนี่ยก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักและเป็นครอบครัวอบอุ่นที่ช่วย back up ลูกให้ทำบุญได้เต็มที่แล้วก็เป็นที่สำคัญคือเป็นแบบอย่างของสาธุชนในพื้นที่อื่นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
คำว่าพ่อแม่นะครับถ้าได้เห็น บุตรไม่ว่าจะเป็นบุตรหญิงบุตรชายอะไรก็ช่างครับที่ได้ทำความดีต่อ สังคมต่อหน้าประชาชนหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นความปลาบปลื้มนะครับนะฮะจะบุจะพูดได้ว่า บุญของลูกจะมากกว่าพ่อแม่ก็น่าจะพูดอย่างนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้แหละครับที่ที่ที่ เราสองคนก็ภูมิใจนะ น้องดวงใจได้มีโอกาสเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ ที่ได้สืบสานต่อเจตนารมณ์ของหลวงพ่อ ได้สืบสานต่อเจตนารมณ์แห่งพระพุทธศาสนา นะครับ วันนี้เราจะสานต่อในสิ่งที่หลวงพ่อคิดว่า ลูกหลานของเรานั้นมีโอกาส วันนี้ก็ประจักษ์ต่อสายตาแล้วนะครับกับพวกเราว่าเด็กตัวน้อยๆก็สามารถทำสิ่งที่เขาสามารถทำสำเร็จผลได้ครับ พวกเรา กราบขอบคุณหลวงพ่อมากครับ
ก็น้องดวงใจคิดว่าน้องดวงใจทำได้ทุกคนก็ทำได้ แล้วก็เด็กดี V-Star ทุกคนก็ เข้าได้ถ้าทุกคนอยากจะเข้านะคะแต่ทุกคนต้องทำจิตใจให้สงบและมีความสุข แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องดวงใจได้เล่นหนังฟื้นฟูศีลธรรมโลกเนี่ยน้องดวงใจก็ได้รู้เลยล่ะค่ะว่า สิ่งดีๆของทุกอย่างในละแวกวงนี้ก็มีความสุขค่ะ ไม่ใช่จะมองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา อยากให้ทุกทุกคนนะคะ ฟื้นฟูศีลธรรมโลกนะคะ แล้วก็ศาสนาของเราไว้ให้ดีที่สุดค่ะ
หัวใจดวงน้อยๆของน้องดวงใจเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจที่ไม่สิ้นสุดต่อการทำความดียังคงมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่ากฐินเด็กที่อาจจะดูเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่นี้จะต้องนำพาพุทธศาสนาให้อยู่คู่โลกสืบไป